เผยคำพูดใบเตยกับน้องชายก่อนได้ประกันตัว เครียดมาก เผยเรื่องที่ห่วงที่สุด ลุกชาญวิทย์น้องชายของใบเตย เล่าคำพูดกับพี่สาวก่อนศาลให้ประกันตัวชั่วคราว เผยถึงคนที่ใบเตยเป็นห่วงที่สุด วันที่ สิบห้า พฤศจิกายน ที่ห้องพิจารณาคดีศาลอาญารัชดา ได้มีการนัดไต่สวน คำร้องขอประกันตัวอดีตนักร้องดัง ใบเตยสุธีวัน จำเลยคดีแชร์ forex 3D ซึ่งศาลได้อนุญาตให้ประกันตัวใบเตยสุธีวัน หลังจากที่ลูกน้องชาย ยื่นหลักทรัพย์ ห้า ล้าน ขอติดกำไล อี เอ็ม โดยลุกน้องชายของใบเตย ได้ยื่นหลักทรัพย์วงเงิน ห้า ล้านบาท มีพาสปอร์ตตัวจริง ขอติดกำไล อี เอ็ม ประกันตัว ซึ่งนับเป็นการยื่นขอปล่อยตัวเป็นครั้งที่สาม โดยก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคมที่ผ่านมา ภายหลังพนักงานอัยการสำนักงานคดีพิเศษ สำนักงานอัยการสูงสุด ได้นำตัวใบเตยพร้อมผู้ต้องหาในคดีนี้อีก หก ราย ส่งฟ้องต่อศาลอาญารัชดาภิเษกน้องชายของใบเตยได้มีการยื่นคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราว โดยใช้หลักทรัพย์เป็นเงินสด ห้า ล้านบาท ซึ่งทางศาลได้มีคำสั่งยกคำร้อง ระบุเหตุผลว่าคดีนี้มีการกระทำเป็นขบวนการ มูลค่าความเสียหายเป็นจำนวนมาก ส่งผลเสียหายวงกว้าง พฤติการเป็นเรื่องร้ายแรง และจำเลยถูกฟ้องว่าร่วมกับพวกกระทำความผิดหลายกรรม หากปล่อยตัวชั่วคราว เกรงว่าอาจจะหลบหนีใบเตยจึงถูกควบคุมตัวเข้าทัณฑสถานหญิงกลางทันที และครั้งล่าสุดเมื่อวันที่ สอง มิถุนายนที่ผ่านมา ญาติของใบเตยได้ยื่นคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวอีกครั้งเป็นครั้งที่สอง ด้วยหลักทรัพย์เป็นเงินสด ห้า ล้านบาท ซึ่งศาลก็พิจารณายกคำร้อง ไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราว เนื่องจากเห็นว่าคดีนี้ศาลเคยมีคำสั่ง ไม่อนุญาตปล่อยตัวชั่วคราว โดยระบุเหตุผลไว้ชัดเจนแล้ว จึงไม่มีเหตุเปลี่ยนแปลงคำสั่งเดิม ให้ยกคำร้อง โดยเมื่อเช้าที่ผ่านมา สิบห้า พฤศจิกายน เจ้าหน้าที่ได้ควบคุมตัวใบเตย จากทัณฑสถานหญิงกลางมาไต่สวนตามนัด โดยใบเตยสวมใส่ชุดผู้ต้องขังผมสั้น มัดรวบไว้ด้านหลัง มีสีหน้าเครียด และร่างกายซูบผอมลงกว่าเดิม เมื่อมาถึงได้เข้าไปพูดคุยกับลูกน้องชาย ก่อนที่ศาลจะเริ่มการไต่สวน ซึ่งลูกน้องชายของใบเตยเล่าว่าที่พูดคุยกันก่อนศาลจะเริ่มการไต่สวนนั้น ใบเตยซึ่งสวมใส่ชุดผู้ต้องขัง ผมสั้นรวบเอาไว้ สีหน้าเคร่งเครียด และร่างกายซูบผอม ได้คุยกันกับใบเตย ก็มีความกังวลมาก เครียด โดยหลักๆก็คือเป็นห่วงลูกสาว ขอให้น้องชายเล่าเรื่องลูกสาวให้ฟัง ลุกเผยว่าใบเตยเองก็มีความหวังทุกครั้งที่ยื่นขอปล่อยตัวชั่วคราว แต่สุดท้ายก็ผิดหวังตลอด วันนี้แม้จะมีความหวังมากขึ้น แต่ก็เครียดมากเช่นกัน กระทั่งต่อมาเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ศาลให้ประกันตัวใบเตยสุธีวันแล้ว หลังน้องชายได้ยื่นหลักทรัพย์วงเงิน ห้า ล้านบาท ขอติดกำไล อี เอ็ม และห้ามออกนอกประเทศ